ครับนับว่าเป็นโชคดีของเฮานะครับ พี่น้องบ้านเกิงผู้ได้รับ อุบัติภัย ได้รับความเดือดร้อน จริงๆแล้วก็มีคณะที่มา บรรเทาทุกข์ก็คือเทศบาลแต่ก็ยังรออยู่ข้างล่าง ส่วนที่ผมแยกขึ้นมานี่ก็คือ คณะที่เฮาที่ได้รับความเมตตารับ น้ำใจจาก เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน จากสันนิบาตเสรีชนประจำจังหวัดขอนแก่นเฮาโดยการนำของ ท่านดร Sungkomvitaya Sasum ครับ ครับ ท่านท่านได้เป็นผู้นำทีมงาน ส่วนคณะต่างๆนะครับเดี๋ยว ถ้าท่านประธานอยากแนะนำก็จังแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็สามารถเชิญท่านนั่งก่อนครับ